ก็หมายถึง
ตั้งแต่เด็กมาเลย สภาพ
บ้านเกิดเมืองนอนที่มาที่ไป
ครับผมครับถูกต้องครับ
เนื่องจาก บ้านโนนศิลาเลิง ตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นส่วนหนึ่งของ เมืองกาฬสินธุ์เป็นบ้านนอกขอกขเม บ้านนี้สุดที่กันดาร พอเดินไปถึงบ้าน จะไปที่อื่นได้ต้องข้ามน้ำ โดย ได้ว่ายหรือลุยหรือสะพานหรือไต่คูสุดท้ายไต่คูเรียกคูเลิงทำคูขึ้นมา เป็นบ้านสุดเขตของความกันดารในหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าบ้าน ระยะทางสามกิโลครึ่งโดยประมาณแต่ ขออนุญาตต้องรถสิบล้อสมัยก่อนเข้าไปถึงจะเข้าไปได้ รถรถบรรทุกเหล้าเข้าไปขาย เหล้าไปส่งในหมู่บ้าน มันเป็นถนนโศกเป็นทรายเป็นเลน เป็นสุดกันดารของหมู่บ้าน ไม่มีคนเข้าไปถ้าไม่จำเป็นเพราะเป็นบ้านที่ ไม่มีความจำเป็นมันเป็นปลายทางมีรถเข้าไปก็เป็นรถสิบล้อสมัยก่อนบรรทุกเหล้า ไปขาย ไปขายตามร้านต่างๆพวกเราจำได้ว่าตั้งแต่เป็นเด็กมาก็ต้องวิ่งตามรถ พอรถไหนเข้ามาก็จะวิ่งกันแห่ตามรถวิ่งตามรถทั้งนั้นเลยคนกุ๊บเลยสมัยก่อน ตามหมู่บ้านนั้นต้องวิ่งตามรถไป เป็นธรรมเนียมของคนอีสานเพราะไม่เคยเจอรถเข้าบ้าน ก็ต้องวิ่งตามไปจนหมดแรงแล้วก็กลับบางทีไปตั้งสี่ห้ากิโลนั่นน่ะ หมดแรงก็พอกันกลับเพราะไม่เคยเห็นรถเข้าบ้าน คันต่อมา ก็มีรถอยู่คันหนึ่งประจำหมู่บ้าน ลักษณะรถไม้ นั่งเรียงรถไม้เหมือนทางหลายๆภาคเขามีกัน อยู่คันเดียว แม้ที่สุดบ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยมีทีวีอยู่เครื่องเดียว เวลาฟังหมอลำเนี่ยก็ต้องไปฟังอยู่บ้านเดียว จะไปแล้วก็ต้องไปที่บ้านเดียววิทยุทีวีมีอยู่บ้านหลังเดียว บ้าน พ่อบุญช่วย ซึ่งท่านก็อาชีพหลักก็ขายเลขขายเบอร์ขายเหล้าขายเบียร์ขายอะไรทำนองนั้นแหละก็เป็นที่รวมเอาข้าวมาจำนำก็มีฉางข้าวใหญ่อยู่ทั้งบ้านมีฉางอยู่ฉางเดียว ใครจะจำเงินเดือดร้อนอะไรก็เอามาเอาเงินไปก่อนเอาข้าวมาส่งทีหลัง ก็เลยกลายเป็นเศรษฐีอยู่หนึ่งคนในหมู่บ้านมี ทีวี ก่อนเพื่อน มีวิทยุก่อนเพื่อนทั้งหมู่บ้านวิทยุก่อนเพื่อนมีทีวีก่อนเพื่อน และอีกหลังหนึ่งในหมู่บ้านก็มีรถอยู่ก่อนเพื่อนอยู่คันหนึ่งรถไม้ รถบ้านนอกของเรา สุดท้ายการเปลี่ยนแปลงก็เห็นชัดมากเลยเพราะว่า ตัวเองเนี่ยเป็นคนบ้านนั้นเมื่อออกบวช ปีสองพันห้าร้อยเก้า บวชแล้วอยู่กาฬสินธุ์นี้ไปอยู่อุดรวัดหลวงนาบุญเคน วัดสำโรงอินทวาส ขั้น บวชแล้ว มีโอกาสก็กลับมาบ้าน การเดินเข้าบ้านต้องยกมือหนึ่งต้องถือรองเท้า พอมันเข้าใจเดินเดินเดินด้วยรองเท้าไม่ได้ ก็ข้างหนึ่งก็แบกกล่องเข้าบ้านถ้ายังซื้อไม่ผิดนะ แบกกล่องเข้าบ้านก็จะถึงสามกิโลครึ่งก็ขอโทษนะนะ พอสมควร ก็สุดทรมานเหมือนกันเพราะเป็นบ้านบ้านนอกของขมีสุดกันดารของบ้านนอก เด็กชนบทแต่โชคดีบ้านนี้มี ทิศเหนือก็มีน้ำอยู่สามร้อยกว่าไร่ ทิศใต้ก็มีน้ำอยู่สองพันกว่าไร่ ทิศตะวันออกก็มีน้ำอยู่สองร้อยกว่าไร่ ขึ้นไปมันบ่อน้ำธรรมชาติอยู่ บ้านนี้จะมีความสมบูรณ์คือในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวอุดมสมบูรณ์มากไม่มีว่าแล้งมีแต่ว่าท่วมจะท่วมมากท่วมน้อยแล้วแต่จากหมู่บ้านนี้ไปหมู่บ้านนั้นในจำนวนสี่ห้าหมู่บ้านต้องนั่งเรือไปหากัน แม้แต่เรียนหนังสือเรียนหนังสืออนุปหนึ่งถึงปสี่นี่ก็ยังต้องนั่งขอนไม้งิ้วนี่ไปโรงเรียนเพราะน้ำมันท่วมบ้านพ่อติ่งท่วมหมดนะ ตัวเองนี่เป็นคนโชคดีเกิดบ้านแรกที่ตะวันตก แล้วก็ถูกนำมาเลี้ยงบ้านหลังสุดท้ายที่ตะวันออกณวันนี้คือ ดูแต่เหมือนว่า สองร้อยกว่าหลังคาเรือนถึงสามร้อยหลังคาเรือนประมาณนั้น ถูกรอดใต้ถุนบ้านมาเรื่อยๆมาเลี้ยงไว้ที่บ้านสุดท้ายที่ตะวันออกตามธรรมเนียมประเพณี เพราะเขาถือว่าแม่ตายแล้วถ้าไม่ทำงี้แม่จะต้องเอากลับไปด้วย ก็เลยถูกเล็ดลอดกลับมา อาศัยน้ำใจของแม่พัวพ่อติ่งวงมาลัยนำมาเลี้ยงไว้ซึ่งท่านก็มีลูกอยู่แล้วตั้งแปดคนก็มาเป็นคนที่เก้าท่านมีสิบสี่คนในจำนวนสิบสี่คนก็ลูกเลี้ยงเป็นคนที่เก้า ก็ด้วยความเป็นลูกเลี้ยงเนี่ยเขาจะรับการเอาใจใส่อย่างดีตามธรรมเนียมนะ
ครับ
ต้องประคบประหงมเป็นพิเศษเพราะเอามาเลี้ยง
ครับ
ทีนี้ก็โชคดีว่าแม่ที่เอามาเลี้ยงเกิดไม่มีนม ท่านมีลูกสาวคนโตคลอดลูกพร้อมกันเป็นลูกสาวคือนางสอน
ครับผม
ก็เลยได้ไปกินนมกับแม่ตีบคือหมายถึงพี่สาว ผู้ใหญ่
ครับผม
พี่ลูกต้นของโยมแม่พัววงมาลัย
ครับ
คือแม่ตีบ พอคำผู้กองสัง ไปอยู่ตรงนี้กินนมตรงนี้และเป็นว่า นมแม่หนึ่งไม่ได้ก็ต้องนมแม่ที่สอง เป็นว่ามีสามแม่สามพ่อแม่เกิดพ่อเกิดแม่บุญธรรมแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่นมพ่อนม เป็นสามพ่อสามแม่ อันธรรมชาติก็เหมือนกันหมดเกิดในชนบท ก็คำว่าจนไม่มีละมันต้องทำทุกเรื่องเลยถ้าจำความได้ คือ ตั้งแต่บวชมานี่ก็จำได้ว่าเคยขอเงินเจ็ดสิบบาท จะซื้อหนังสือเรียนหนังสือ นอกนั้นก็ไม่รู้ได้ตั้งแต่เป็นเด็กก็ไปรับจ้างลอกปอขายรับจ้างลอกปอรับจ้างลอกปอ อาจจะได้วันละไม่บาทสองบาทสามบาทห้าบาทสองบาทสามบาทอยู่นี่แหละ สุดท้ายก็ขุดดินขุดดินเอา เป็นตารางวากว้างกว้างสองยาวสี่หรือกว้างสามยาวสี่ว่ากันไปเสร็จแล้วไปหาทางป่ารับจ้างเอาเขาให้รับจ้างทางป่าก็ไปทางป่าไป ไปเจอโยมพ่อโสมกันไปด้วยกันทุกวันจะไม่เคยคุยกันนะ เออ เจอท่านที่ไม่เคยคุยกันไปด้วยกันอาจจะไม่เคยเพราะต้องไปอยู่บ้านพ่อบ้านพี่ชายวงมาลัยมันต้องขู่ ก็ไปด้วยกันทุกวันไปไปถางป่าแต่ไม่เคยคุยกันเลย ไม่ถามกันเลยกับพ่อโสเนี่ย จนที่สุดจึงมาบวช เป็นเณรค่อยรู้ว่าเป็นพ่อกัน ก็ค่อยมีอะไรบ้างนิดๆหน่อยขึ้นมา เมื่อประเพณีเด็กบ้านนอกอย่างไร ต้องสู้ทุกรูปแบบ ดีว่าบ้านเนี่ย อุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวทำทุกอย่าง โดย พึ่งตัวเองได้ โชคดีมีทางออกเป็นคนที่ชอบชนชอบสู้ชอบต่อยมวยชอบชกชอบตี ต่อเลี้ยงควายก็ต้องควายชนอย่างเดียวคอบอกใหญ่บอก เป็นบอกโอบโอบคนนั่นน่ะคอใหญ่ ควายก็ควายชนควายก็ควายชนเป็นหลัก ไก่ก็ไก่ชนแพ้ไม่ได้ชู้ดูชู้เขา ถ้าควายเราก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงช่วยควายด้วยไก่เราก็เป็นพี่เลี้ยงช่วยไก่ไก่ก็ชนะทุกตัว จับมันนอนลากไปตัวเองไม่จิกไปยิงมันก็ชนะแล้วควายก็ไม่ล้าวแทงหาบเข้าแทงมันไปมันก็วิ่งหนีมันก็ชนะอีก เป็นว่าแพ้ไม่ได้เลยการต่อสู้นี่ เวลาต่อสู้ก็ทุกรูปแบบเช่นเดียวกันเขาโดนลุมเหมือนกันโดนลุมตีเขาจับผิดตัว แต่เราก็อาศัยอย่างที่บอกว่ายุยญาติเยอะรู้จักคนนู้นคนนี้เยอะ ก็เลย สุดท้ายก็ไปพึ่งเขา มีครั้งหนึ่งวิ่งสี่คูณร้อยเลยเพราะบ้านนี้ไม่ชอบบ้านนั้นบ้านนั้นชอบไม่ได้เขาก็จะตีกัน เราเป็นเด็กในกลุ่มนั้นเราในหนึ่งก็ต้องเขาร่วมบันเริงเหรอเขาก็ลุมตีแล้วก็วิ่งตัดทุ่งนากลับบ้าน มีความชัดเจนคือ ตั้งแต่เป็นนักเรียนก็คือนักเรียนนักวิ่ง หมายเลขหนึ่งคือวิ่งวิ่งแข่งกันขาสั้นแต่วิ่ง เป็นนักวิ่งจนสุดท้ายถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรอบสอบสุดท้ายออกป สี่ นี่ถึงเกือบจะถึงเส้นชัยอะไรสักให้เกินสามวาล้มเลยแพ้เขา ชั้นใดพอวิ่งแล้วก็มา ร้องรำทำเพลงเป่าแคนเอาบาทเพราะชอบเป่าแคน ตั้งแต่เกิดก็เป่าแคนแล้วก็ร้องรำทำเพลงก่อนเป็นหมอลำไปละ เอามันมีกีฬาต้องออกไง มีการเสริมคะแนนเข้าไปแล้วมีฟ้อนรำขับร้องเข้าไป เป็นว่านักมวยก็ได้ชนไก่ก็ดีชนควายก็ตามหมอลำก็เอา เอาสารพัดเพราะเป็นเด็กชนบทไม่มีอะไรที่จะไม่ทำเพราะว่ามันต้องต่อสู้ สำคัญอย่างนี้มันต้องพึ่งตัวเอง ความที่พึ่งตัวเองเนี่ยโชคดีหาเงินเองได้หาเงินตัดเสื้อผ้าตัวเองใส่ได้นี่ มีเงินมีทองเนี่ยทางป่าขุดดินก็เป็นว่าจำความได้ว่าเกิดมานี่ขอเงินไปซื้อหนังสือในเจ็ดสิบบาทเท่าเดือนนี้ ก็เคยไม่เคยมีเลย โยมพ่อให้เงินมาไปเรียนก็ไปสร้างเมรุ พี่สาวนับถือพี่อ้วนนั้นมาให้ทองคำมาก็ไปแลกเกวียนมา บรรทุกศพไปเมรุได้เมรุได้ศพได้เมรุเผาแล้วก็ได้ เกวียนลากศพ นี่คือที่มาที่ไปเบื้องต้นของการทำงาน สุดท้ายเมื่อเรียนได้ระดับหนึ่ง หมายความว่า นักธรรมกีโทเอกเนี่ย
ครับ
ก็เชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยสอบไม่เคย ตกเลย สามปีไม่เคยสอบตก ปีที่สี่ก็ไม่ตกประโยคหนึ่งสอง
ก่อนหลวงพ่อจะบวชหลวงพ่อจบอะไรนะครับ
จบป สี่
ปสี่
จ้า
ครับผมครับ
เสร็จแล้วมาสอบเทียบม สอบเทียบป เจ็ด แล้วก็มาเรียนกศนมสามไปเรียนเตรียมมหาวกุฎอยู่ปีหนึ่งต่อไปต่อที่อินเดีย ก็เท่ากับว่า จบปริญญาที่อินเดีย
ครับ
สุดตรงนี้เลย
ปริญญาโท
ปริญญาตรี
ครับอ๋อ
พอปริญญาตรีแล้วมีผู้หวังดีอยากให้ได้ด็อกเตอร์เขาก็มาถวายจากมหาลัยรามคำแหงดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์
ครับ สาขาไหนนะ
สาขามนุษยจิตวิทยา
อ๋อ
มนุษยวิทยาจิตวิทยา แต่รามคำแหงก็มาขอถวาย
ครับผมครับ
ก็เลยเด็กด็อกเตอร์ไม่ต้องสอบเขาไปขอถวายเอง เป็นนะว่า หลักสูตรของความเป็นคนชนบทเป็นทุกเรื่องเลย
ครับผมสู้มาทุกอย่างนะ
ทุกอย่างเลย
ครับผมครับ
คือแพ้ไม่ได้
ครับครับผมครับ
นอนไม่หลับ
ครับ
ดื้ออยู่ ดื้อสุดๆเลย ทีตัวเองก็เป็นคนไม่ดีนะ
แล้วที่ที่บ้านมีทัศนะยังไงไหมครับต่อ ต่อพฤติกรรมหรือว่าการใช้ชีวิตของหลวงพ่อตอนนั้นเนี่ย
มีแต่คิดว่าชาตินี้เราจะไม่จน
อ๋อครับครับ
เกิดมาเราจะไม่ยอมจน ทำไมถึงไม่ยอมจนเพราะมันมีทางที่ดีเราเห็นหนึ่งขี้วัวขี้วัวขี้ควายเยอะแยะไปหมดเลย ที่บ้านก็มีวัวอยู่ประมาณสามสิบตัววัว มีควายอยู่ประมาณสามสิบตัวที่ถุนบ้านป้าติ่งมีควายอยู่สามสิบขึ้นไป อย่างน้อยนะ ก็ ขี้วัวขี้ควายเยอะแยะเลยเพราะนารอบบ้านนั้นตีนบ้านก็มีนาไกลบ้านก็มีมีนาอยู่สามแปลงใกล้ไกลไกลสุด ก็สิ่งแรกว่าเราไม่จนของชาตินี้เราจะหาเก็บขี้วัวขี้ควายและขี้คนที่เขาไม่ ขุดหลุมฝังรวบรวมแล้วก็มากองกองเสร็จแล้วแล้วก็เจ้าฟางที่เขา ทุบข้าวตีข้าวทิ้งทิ้งไปเนี่ยไม่เผามาผสมแล้วจะวางแผนขายปุ๋ยผสม แล้วเราก็จะหาทางแม้แต่ขี้ชาวบ้านเนี่ยหาเก็บเอา ขี้ชาวบ้าน ที่เขามีหลุมเกิดในในถุนบ้านของเขาตามเขาเรียกว่าสายอีสานก็เรียกขี้สีก น้ำเกิดน้ำที่ไม่สะอาดเอาตัวเนี้ยมาทำผสม เพื่อได้ปุ๋ยที่ธรรมชาติ แล้วก็ ขาย วางแผนว่าจะต้องไม่จน เพราะเหตุผลว่ามีนาอยู่แล้วสามแปลงอย่างน้อยก็สามสิบสี่สิบไร่นี่พอ จะต้องหาทางไม่ให้จน
ตอนตอนนั้นหลวงพ่ออายุเท่าไหร่ครับตอนที่
ก็ตั้งแต่เข้าโรงเรียนจนสุดท้ายได้ออกมาบวชจึงได้หยุด
ก็ ก็มีก็ทำมาตลอด
ทำมาตลอดเลยทำนาอยู่หนึ่งแปลงมารอบเลยนา
ครับผม
นาทุ่งที่สามเป็นคนไถดะไถดำคาดไถเองลงเองมันทุกอย่าง เรียกว่าเกี่ยวเองนำเองเกี่ยวเองนวดเองขนเองหาบเองแล้วมันจึงไม่สูงไง ยอมรับว่าหนัก
แล้วพี่น้องที่ว่าแปดเก้าคนนั้น
ข้อ
ต่างคนต่างทำ
จะเป็นเรื่องสนาต่างคน
ครับ
เขาก็จะไม่อยู่บ้านเขาแยกย้ายกันไป
ครับอ๋อครับผม
เขาแยกย้ายกันไปเพิ่งมารู้อยู่แถวนี้เองอยู่แถวชลบุรีไปโน่นเขาเรียกมาเมืองไทย คือสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ถ้าใครมาเมืองไทยไม่ต้องกรุงเทพเขาเรียกถ้าผู้หญิงเขาเรียกกะหรี่ขอโทษนะ เขาว่าอย่างนั้นน่ะสมัยก่อนบ้านเราเนาะ เขาอีพนันทั้งนั้นเลยถ้าเขาเข้ากรุงเทพนะเมืองไทยก็เรียกเมืองไทย เขามาเมืองไทย ถ้าอยู่นู่นเขาเรียกว่า เมืองอีสาน
คือพี่น้องแยกย้ายกันมาตั้งแต่หลวงพ่อยังวัยรุ่นใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยได้เห็นกันอ่ะ
ไม่ค่อยได้เห็นกันตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วอ๋อครับ
ไม่เห็นกันเลย แยกกันไปก็จะเหลือคนที่ใกล้ชิดก็คือ พี่ชายใกล้ตัว
ครับผม
แล้วก็น้องชายน้องสาวอยู่ใกล้ตัวสองสามคนเท่านั้นลุยกัน กับพี่ ทิพย์ซึ่งเป็นพี่สาวคนที่เหลืออยู่ กับแม่ตีบก็ทำงานด้วยกันอยู่สามแม่ตีบแม่ทิพย์ที่แม่นม แล้วก็หลวงพ่อ
ครับผม
นอกนั้นก็ แยกย้ายกันไปต่างคนต่างไปก็
ครับ
นึกว่าตายแล้วยังปรากฏอยู่
ครับผม มีที่นาสามสิบไร่นี่ถือว่าฐานะปานกลางไหมครับมากใช่ไหม
มากมาก มากมากเลย
ถือว่าเป็นเศรษฐีในหมู่บ้าน
แน่นอนเพราะว่าข้าวไม่ได้เป็นถังเป็นพันพันพันปี๊บอ่ะ
ครับผมครับครับ
เพราะนาตีนบ้านก็อุดมสมบูรณ์นาริมน้ำหนองบึงก็อุดมสมบูรณ์ไม่มีท่วมไม่มีแล้ง แล้วนาข้างบนก็โอเค แปลว่าสามทุ่งนี่ไม่มีทางจน
ครับผม
ไม่มีจนกันแล้วกัน เป็นอาชีพที่ทำทุกอย่างตอนเย็นตอนเช้า ตอนเช้าเนี่ยก็ตื่นแต่เช้าไปหาบน้ำขึ้นมาลดพริกริมหนองเลิง ตอนเช้าเนี่ยนะก่อนที่จะไป ไปไถดะไถดำคาดนาเกี่ยวข้าวดำข้าวก็จะเป็นอย่างนั้นประเภทนี้ งานหนัก
ครับครับ
หาบน้ำตั้งแต่เป็นเด็กเลยหาบน้ำจากหนองเลิงขึ้นรถพริกข้าวโพด
ครับผม
ผักริมหนอง
ครับผม
โอ้เมื่อก่อนนี่ถ้าเรามองริมหนองเลิงนั้นเขียวหมดเลย เต็มหมดเลย สามในสี่ของวัดเลิงเป็นสวนพริกชาวบ้านที่ถมไว้นะ เป็นสวนพริกชาวบ้านมะเขือชาวบ้านเต็มไปหมดสนุกมากเป็นสวนพริกเต็มไปหมดเลยพริกกิโลเต็มที่นะพริกแห้งกิโลละห้าสิบสตางค์ พริกสุกโอ้ยซื้อซื้อโซนซื้อโซนซื้อแล้วซื้อหนึ่งแถมสาม ข้าวหนึ่งเหมือนกันนะ
ครับผม
ซื้อหนึ่งถังเนี่ยแถมหนึ่งถังนะ
ครับผม
อ๋อบ้านเราไม่เหมือนธรรมดานะ
ขอกันกินได้
โอ้โหขอกันจีนายไม่มีทางไม่ได้ซื้อหรอก
ครับผม
ซื้อเนี่ยขอโทษนะแถมแถม ถ้าเขาซื้อสองถังแถมหนึ่งถังทำนองนั้นนะ
ครับผม
พวกเขาจะไม่ซื้อเจ้าของไง
ที่ที่หลวงพ่อว่าหนองเลิงใช่ไหมครับ
หนองเลิงมีสองพันไร่
หนองเลิง เป็นอำเภอ
เป็นหนองน้ำธรรมชาติสองพันไร่ประมาณ
เป็นหนองน้ำ หมู่บ้านอยู่ใกล้กับหนองนี้
ติดกับหนองน้ำเลิงเลยตีนตีนบ้านคือหนองน้ำเป็นตอนนี้มาเป็นตำบลตำบลศิลาเลิง
ครับผมครับ เป็นอำเภอด้วยไม่ชื่ออำเภอด้วยใช่ไหมครับ ขึ้นกับอำเภอ
ขึ้นอำเภอกิ่งอำเภอของชัยตอนเป็นอำเภอของชัยละ
อ๋อครับผมห่างจากตัวจังหวัดใหญ่เยอะ
โดยประมาณสิบสี่ถึงห้าสิบห้ากิโลประมาณถ้าตรงๆประมาณนั้น
ครับผมครับ นิมนต์หลวงพ่อสอน
แล้วอาชีพ ความเป็นเด็กก็เหมือนชนบททุกประการ
ครับผมครับ
เมื่อ เห็นความตั้งใจหลวงน้าซึ่งเป็นน้องโยมแม่หลวงน้าบุญเคน เป็นพระครูจิตบุญญาภรณ์อยู่อุดรเมื่อก่อนท่านก็อยู่ใกล้ๆกันนะท่านย้ายไปอยู่อุดร
ครับผม
เสร็จแล้วก็ เวลาท่านมาก็กลัวท่าน แต่เออขอให้ข้าพเจ้า มีโอกาสแล้วข้าพเจ้าจะออกบวชตายในพระเหลืองตั้งใจไว้เยอะ
เอ๊ะทำไมหลวงพ่อถึงมีแนวคิดอย่างนั้นทันทีนะ
เพราะว่าหลวงนาท่านได้ทำประโยชน์เยอะ คือมองเห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนใหญ่
อ๋อคือประทับใจ
ประทับใจท่านทำโน่นทำนี่เราก็อย่างมากก็เลี้ยงแต่ลูกแต่เมียแล้วว่าอาจจะรอดไม่รอดก็ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนี่ย
ครับผมครับ
แต่ถ้าเราบวชจากหลวงนาเนี่ยได้ทำโน่นทำนี่เยอะแยะขี่ม้าไปเทศนั่นสมัยก่อนขี่ม้าไปเทศวันนู้นวันนี้ไป
ครับผมตอนนั้นหลวงพ่ออายุเท่าไหร่ครับพอจะจำได้ไหมครับที่มีความคิดอย่างนี้ครับ
อายุ เพราะตั้งแต่เริ่มเรียนหนังสือมาเจ็ดปีแล้วมามาตลอดเลยมีความใฝ่ฝันว่าอยาก
ก็ จบปสี่หรือยังครับตอนนั้นครับที่ที่คิดว่าอยากจะบวชเนี่ยครับ
ยังยัง ต้อง โอ้ยังยังเพิ่งจะเริ่มเรียนหนังสือคิดแล้วจะบวช
ตั้งแต่ปเจ็ดเอ้ยปหนึ่งใช่ไหมครับอายุเจ็ดขวบประมาณ
ตั้งแต่ปหนึ่งมา ประมาณนั้นเจ็ดแปดขวบประมาณนั้น พอมาบวช อายุสิบสี่
ครับผมครับ
ที่หลังยาว
ครับผมครับ
แต่ความใฝ่หัวเนี่ยอยากจะบวชเหตุผล ก็เพียงแต่มันได้ทำประโยชน์เยอะเนี่ย ประโยชน์ส่วนรวมดีเลย ก็จะบอกว่าโยมพ่อให้เงินมามาเรียนหนังสือเขาไปสร้างเมรุ พี่สาวให้ทองคำมาหนักสองบาทก็ไปแลกเอาเกวียนมาขนศพให้คน
ครับ
มีความคิดจะทำเพื่อส่วนรวม
ครับผม
ไม่ได้เคยคิดว่าส่วนตัวตั้งอย่างเลย
เป็นประธานเป็นเป็นเด็กที่มีความคิดที่ที่ก้าวหน้านะครับ
เป็นความคิดอย่างนั้นตลอด
ครับเด็กส่วนใหญ่จะไม่คิดกันนะครับครับครับ
ก็คิดอย่างนั้นน่ะ
ครับผม
ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยคิดว่า
ครับครับ
จะไม่ยอมขอคนกิน
ครับ
แต่จะไม่ยอม ตาย ต้องบอกว่าทำงานทำงานเมื่อ โยมพ่อที่เกิดจะเป็นคนขยันมาก หลวงพ่อโสนี่ขยันมากเป็นตัวหนึ่งของเป็นหนึ่งของกาฬสินธุ์ได้เลยไม่เป็นหนี้คนนะ ท่านมีนามีน้ำมีข้าวมีผักมีวัวมีควายมีหมูมีไก่มีเป็ดมีมดนี่นะมีน้องน้ำมีอะไรไปทันไหมตอนนั้น นะพ่อโสไปทันไหม
ทันเจ้าค่ะหลวงพ่อ
แน่เม้นพูดแทนเลย
ก็ติ่งด้วยหลวง
ท่านพ่อโสพ่อติงหมดเลย
เห็นมาตั้งแต่
ท่านหมดเลย ก็เลย